สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเล่นหัวก้อยนะคะ ในเว็บพารวยนะคะ ในเว็บรวยนะคะ มาดูกันค่ะ วันนี้ยอดทั้งหมด ทุนที่จะเล่นมีแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ อันนี้จะใส่แต่หัวอย่างเดียวนะคะ มาดูกันว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ อ่า เริ่ม ยี่สิบ บาทก่อนนะคะ เอาหัวค่ะ ตาแรกเราได้มาแล้วนะคะ แล้วก็ลงอีก ยี่สิบ บาทค่ะ เห็นไหมคะ เราได้สองตาแล้วนะคะ แล้วเราก็เพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ มากดหัวเหมือนเดิมค่ะหลังจากนั้นเราได้บวกมาสามรอบแล้วนะคะ แล้วก็เริ่ม ห้าสิบ บาทอีกค่ะ รอบนี้เสียนะคะ เรามาลองกันใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ อย่างน้อยเราก็หัวเราก็มีโอกาสได้มากกว่าที่เราจะแบบมาสลับซะ มาสลับหัว มาสลับก้อยอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เล่นแบบเล่นหัวมาตลอดเลยค่ะ ไม่เคยสลับไปหัวก้อย หัวก้อยอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ ห้ารอบก็จะมีเสียอยู่หนึ่งรอบเงี้ยค่ะ แต่ว่าวิธีเล่นเราต้องตั้งเป้าด้วยนะคะว่าแบบวันหนึ่งเราต้องได้กี่บาทอย่างเงี้ย แบบของส้มนี่ถ้าได้ สามร้อย บาทก็จะพอเลยค่ะต่อวัน